สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนกลับมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ประจำการนะคะ หน้าเดิมๆกลับมาแล้วบอกแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ อืม
วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งวัน
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีปรากฏการณ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะเห็นพี่ปรางเล่าให้ฟังอยู่
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยจับภาพได้แล้วก็แหมแชร์กันในที่
ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook เป็นปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดนะคะแล้วก็อย่างไรก็ตามวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกในช่วง
อืม ค่ะ อืม
สิบโมง สิบเอ็ดโมงการจราจรเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะโอ้โห ติดหนึบติดขัดมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะ
<laughs> ช่วงเช้าไม่ต้องพูดถึงใช่ไหม
นะคะเส้นไหนที่มีโรงเรียนตั้งอยู่จำนวนมากเนี่ย อย่างเช่น
ค่ะ
ตรงฝั่งธนแถวแถวเส้นคาเบียนฝั่งสีลมนะคะหรือแม้กระทั่งสุขุมวิทโอ้โห
อืม อ่า ค่ะ
ติดหนึบจริงๆ
นะคะอ่ะอย่างไรก็ตามค่ะ
ค่ะ
ห้า ช่องทางของเรานะคะ มีมาฝากกันเสมอค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบอกกล่าวกันเข้ามาว่าพื้นที่ไหนการจราจรเป็นอย่างไรนะ
ค่ะ
หรือว่าปัญหาต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างไรค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ แต่ว่าอย่าโทรมาบ่น <laughs> เรื่องบ่นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีแอบบ่นในใจนะคะ
อ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราฝ่าฟันกันไปได้นะคะ เอาเป็นว่าอยากรู้เรื่องสภาพการจราจรก็ดาวน์โหลด บี เอ็ม เอ Live Traffic แต่ถ้าเจอปัญหาอะไรในกรุงเทพมหานครก็อย่างที่ปรางบอกเลยนะคะ
ค่ะ
เรามีช่องทางมากมายให้คุณผู้ชมมาระบายให้เราฟังนะคะมาตีฆ้องมาร้องทุกข์กันเริ่มตั้งแต่เบอร์โทรศัพท์เบอร์แรกนะคะ
ค่ะ อ่า
สายตรงรายการเราเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า แปด เจ็ด สอง สี่ ห้า เบอร์นี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ตีฆ้อง at metrotvbangkok dot com นะคะ เป็นอีกหนึ่งอีเมลค่ะ ที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันเปิดตลอดเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครอยากจะส่งภาพแชร์ภาพ
อืม
เมื่อเช้านี้การจราจรเป็นอย่างไร
ค่ะ
หรือว่าช่วงบ่ายๆ
อืม
บ่ายสามแน่นอน คุณพ่อคุณแม่ต่อคิวไปรับคุณลูกมาจากโรงเรียน
ค่ะ ใช่แล้ว
จะเป็นอย่างไรก็ส่งกันเข้ามาได้ค่ะ
นะคะ นะคะ ก็จะได้ทำให้เราเนี่ยเห็นภาพถึงปัญหานะคะ หรือว่าจุดเกิดเหตุมีอะไรอยู่บริเวณนั้นได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางด่วนๆเลย
ค่ะ
สายด่วนร้องทุกข์นะคะ เจอปัญหาอะไรปุ๊บ นึกถึงเบอร์นี้ไว้เลยค่ะ หนึ่งห้าห้าห้า ทุกปัญหาในพื้นที่กรุงเทพมหานครแจ้งเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ หนึ่งเก้าเก้า นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่รอรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนแบบด่วนๆนะเหตุการณ์ต่างๆนานาที่แหมรู้สึกว่าจัดการไม่ได้
ค่ะ อืม
พี่ๆเขาช่วยได้นะคะ
ใช่ค่ะ ในกรณีที่ภัยประชิดตัวหรือใกล้จะมาถึงตัวแล้วนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องร้ายแรงสุดๆ
ค่ะ
ก็อย่างที่พี่มะปรางบอกไปนะคะ เบอร์นี้เลย สายด่วน หนึ่งเก้าเก้า นะคะ ส่วนปัญหาที่ ไม่ประชิดตัวนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถรอเวลาช่วงที่จดหมายจะมาส่งได้ ถ้าภัยประชิดตัวคงจะส่งจดหมายไม่เหมาะแน่ๆเลยนะคะเป็นกรณีปัญหาที่อยากจะร้องเรียนเข้ามาอยากจะให้กรุงเทพมหานครช่วยแก้ไขนะคะก็เขียนมาก็ได้ค่ะคุณผู้ชมใส่จดหมายนะคะใส่ไปรษณียบัตรแล้วก็ร่อนมาที่นี่เลยค่ะตู้ปนห้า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 ค่ะ
ค่ะ อ่า ว่ากรุงเทพมหานครค่ะเป็นเมืองหลวงที่รอให้คุณผู้ชมนั้นหรือทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะพูดถึงกรุงเทพมหานครของเรานะคะก็เป็นแหล่งรวมทั้งสถาปัตยกรรมที่สวยงามศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่รวมคนเสียงดีเอาไว้ด้วยค่ะพี่มะปราง
ค่ะ เอ๊ะเสียงดีอย่างเราใช่ไหม
ใช่ไหมคะโอ้นั่นน่ะสิคือหลายคนก่อนหน้านี้เวลาพูดถึงนักร้องเสียงดีเนี่ยจะนึกถึงสุพรรณบุรีนะคะเพราะมีทั้งคุณพุ่มพวงคุณแอดคาราบาวใช่ไหมคะแต่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็รวมคนเสียงดีเอาไว้เยอะมากๆเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะบทเพลงที่ไพเราะมากๆนะคะอย่างบทเพลงพระราชนิพนธ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะกรุงเทพมหานครได้มีการจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมดีๆนี้นะคะกิจกรรมประกวดการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะจึงขอเชิญชวนน้องๆนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมชิงรางวัลมูลค่ากว่า
<laughs> ค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะ
สี่แสนแปดหมื่น บาทค่ะ ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะคุณอมรกิจเชวงกุลท่านเป็นประธานในการแถลงข่าวกิจกรรมนี้นะคะกับกิจกรรมประกวดการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารณห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะซึ่งสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพโดยกองการสังคีตจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะชิงเงินรางวัลรวมมูลค่านี่ค่ะพี่มะปราง
ค่ะ
สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ
ค่ะ
โดยน้องๆผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศก็จะได้รับถ้วยพระราชทานด้วยนะคะส่วนรางวัลอื่นจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากกรุงเทพมหานครเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่สุดเลยนะคะสำหรับกิจกรรมดังกล่าวค่ะจัดขึ้นเพื่อเป็นการเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพระผู้ทรงเป็นอัครศิลปินของปวงชนชาวไทยค่ะให้น้องๆเยาวชนไทยที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะได้ตระหนักถึงคุณค่าและรู้จักบทเพลงพระราชนิพนธ์อย่างแพร่หลายเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะคะฟังทางนี้เชื่อว่าหลายคนสนใจแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
การรับสมัครเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกันก็มีตั้งแต่ระดับประถมศึกษาเลยเสียงใสๆนะคะ
ค่ะ
มัธยมศึกษาและอุดมศึกษาแบ่งออกเป็นประเภทชายและหญิงนะคะรับสมัครวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะเดือนหน้าแล้วนะคะต้องรีบกันนิดหนึ่งสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook นะคะเข้าไปค้นหาคำว่าประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เท่านี้น้องๆจะเจอเลยนะคะหรือโทรมาสอบถามก็ได้นะคะเบอร์นี้ค่ะ
อ่า
ศูนย์แปดหก
ค่ะ
สามเจ็ดเจ็ด เก้าแปดศูนย์สี่ นะคะ
นะคะใครที่สนใจก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็มาโชว์พลังลูกคอกัน
อืม ใช่ค่ะนะคะ เพราะว่าบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ทุกคนได้ซาบซึ้งกันดีนะคะ ทั้งความหมายและก็ความไพเราะนะคะและก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าร้องเนี่ยต้องต้องมีความสามารถถึงจะร้องเพลงเหล่านี้ได้ไพเราะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าเวลาร้องเนี่ยค่ะเราจะขนลุกนะเวลาเราฟังเนี่ยนะเพราะว่ากินใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ นะคะ เรารอฟังเสียงของน้องๆอยู่อยากจะไปร่วมชมจังเลยนะคะ
นะ อ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่กรุงเทพมหานครค่ะน้องลูกน้ำมีการดำเนินงานมาตลอดเวลาเลยแล้วก็คราวนี้นะคะท่านปลัดสัญญาชีนิมิตท่านก็บอกว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะในเรื่องของการที่เราจะต้องดูแลพื้นที่ให้สะอาดไม่มีการทิ้งขยะลงในพื้นที่แม่น้ำลำคลองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่กลุ่มเขตกรุงเทพกลางนะคะได้มีการนำเจ้าหน้าที่กว่าหกร้อยนายด้วยกันเข้าเก็บขยะผักตบชวาเปิดทางน้ำไหลที่บริเวณคลองพญาไทค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำค่ะพร้อมขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างที่บอกไปว่าอย่าทิ้งขยะลงในท่อระบายน้ำนะคะ
ค่ะ อืม
ในเรื่องนี้ท่านสัญญาชีนิมิตค่ะท่านปลัดกรุงเทพมหานครได้เป็นประธานในการเปิดโครงการจัดเก็บขยะวัชพืชผักตบชวาและเปิดทางน้ำไหลที่บริเวณคลองพระยาไทขึ้นค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามีการดำเนินการตั้งแต่บริเวณถนนศรีอยุธยาถึงถนนโยธีค่ะซึ่งจัดโดยสำนักงานเขตกลุ่มกรุงเทพกลางนั่นเองร่วมกับสำนักการระบายน้ำกองพันทหารสารวัตรที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์นะคะโดยมีนายอรรถพรสุวัฒนเดชารองปลัดกรุงเทพมหานครพลตรีจิรพันธ์มารีแก้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดค่ะผู้อำนวยการกลุ่มเขตกรุงเทพกลางนะคะเจ้าหน้าที่จากกลุ่มกรุงเทพกลางทั้งเก้าเขตด้วยกันก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะอย่างที่บอกไปว่าการที่เราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันก็เพื่อให้ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเบาบางลงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าพื้นที่กลุ่มกรุงเทพกลางนะคะมีการแบ่งเป็นเก้าเขตด้วยกันเขตดินแดงเขตดุสิตป้อมปราบศัตรูพ่ายพญาไทพระนครราชเทวีวังทองหลางสัมพันธวงศ์ห้วยขวางนะคะก็มีการทำแบบนี้อย่างน้อยๆเวลาที่ปริมาณที่ฝนตกลงมาอย่างหนักเนี่ยจะได้มีการระบายน้ำกันได้ทันท่วงทีนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามในเรื่องของการพัฒนาสภาพแวดล้อมคูคลองแล้วก็การเปิดทางน้ำไหลเนี่ยสามารถระบายน้ำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอย่างที่บอกไปว่าใกล้จะฤดูฝนแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมนะคะ เป็นการเตรียมการอย่างต่อเนื่องของกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะมีฝนไม่ว่าจะฝนตกหนักนะคะไม่ว่าจะฤดูไหนก็ตาม
ใช่ ค่ะ นะ
ดูแลตรงนี้อย่างต่อเนื่อง
ต้องร่วมด้วยช่วยกันประชาชนอย่างเราๆก็ร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะเห็นใครทิ้งขยะน้องลูกน้ำหนึ่งห้าห้าห้า
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ตีมือไม่ได้ <laughs> เตือนเขาดีกว่าอืมนะคะ
อ่าเตือนกันดีๆนะหรือว่าถ้าเตือนไม่ได้ก็หนึ่งห้าห้าห้านะคะโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะมาที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะคราวนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยค่ะพี่มะปรางคือช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับรายงานข่าวบอกว่า
อืม
ตึกแห่งหนึ่งนะคะย่านธุรกิจเลยมีคนต้องบอกว่าเป็นผู้ชายท่านหนึ่งก็เข้าไปในสุขาแล้วปรากฏว่าโดนโจรเนี่ยค่ะใช้มีดแย่งโทรศัพท์มือ้ถือไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยนะคะคือต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าใช่อุกอาจมาก
ค่ะ ค่ะ อ่า โอ แหม อุกอาจมากเลยเนาะ
เพราะว่าในห้องน้ำเนี่ยมันไม่มีกล้องวงจรปิด คือจะเอาไปติดมันก็ไม่ใช่อะนะคะก็จะละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
น่า ไม่ใช่นะถ้าสตรีสวยๆอย่างเราๆไปใช้ห้องน้ำมันก็นะ
นะคะ โอ้เผื่อเรากำลังแบบว่าแคะขี้ตา อะไรอยู่ในห้องน้ำ มันก็จะเป็นการละเมิดได้
คือกลัวมากกว่าแขกขี้ตาค่ะคุณน้อง
อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็แน่นอนนะคะว่า
อ่ะ
จุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิด ซึ่งเราก็เข้าไปติดตั้งไม่ได้จริงๆ อย่างที่บอกมันก็อาจจะเกิดเรื่องของอาชญากรรมอะไรแบบนี้ แต่ถ้าจุดไหนที่มี
ค่ะ
ซี ซี ที วี รับรองว่าโจรกลัวนะคะ
แน่นอน
ดังนั้นก็จะมีการเร่งบรรจบไฟกล้อง ซี ซีที
ค่ะ
วี ทั่วกรุงเทพมหานครนะคะ คาดว่าเดี๋ยวกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีหน้านี้ค่ะ ก็จะใช้ได้ทุกตัวนะคะคุณผู้ชม และยังพร้อมเดินหน้าติดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ตัวเลยทีเดียวค่ะ งานนี้โจรหนาวแน่ๆนะคะ
ค่ะ
โดยผู้อำนวยการกองพัฒนาระบบจราจรสำนักการจราจรและขนส่งสจสคุณไตรภพขันตยาภรณ์นะคะ ได้เปิดเผยความคืบหน้าโครงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือที่เรารู้จักกันดี ในนามของพระเอกของเรา ซี ซี ที วี นะคะ ก็ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินให้แก่พวกเราประชาชนในพื้นที่ทั้งกรุงเทพ ห้าสิบ เขตเลย ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะโดยกรุงเทพมหานครโดยสจสนะคะ ก็ได้ดำเนินการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสิ้น สี่หมื่นเจ็ดพัน ตัวนะคะ ประสานงานให้การไฟฟ้านครหลวงเข้ามาบรรจบกระแสไฟฟ้าจนสามารถใช้การไปได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ทั้งหมด ยังเหลือกล้องโทรทัศน์วงจรปิดอีกประมาณ
ค่ะ
สามพัน ตัวนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรอส่งมอบงานเพื่อรอดำเนินการบรรจบกระแสไฟฟ้า ก็คาดว่าจะบรรจบได้ทั้งหมดนะคะ ประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ่า
อย่างลูกน้ำบอกไปนะคะ
นะคะ
และพอบรรจบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีโครงการติดตั้งเพิ่มอีกค่ะพี่มะปราง ซีซี
ค่ะ
ที วี อีก หนึ่งหมื่น ตัวภายในปีนี้ด้วย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ
ค่ะ อ่ะแน่นอนค่ะว่าเมื่อมี ซี ซี ที วี แล้วนะคะ
อืม
ก็อย่างที่บอกไปว่าโจรทั้งหลายต้องระมัดระวัง <laughs> คืออย่าทำอีก
ใช่ค่ะ ดีที่สุดนะคะ
เออ นะ อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนว่าแบบนั้น
อืม ใช่ค่ะนะคะ เพราะว่าภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นชัดเจนมาก ยังไงคุณก็โดนจับได้นะคะ
ใช่
แล้วก็
แน่นอน
มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะอืม
นะคะอ่ะอย่างไรก็ตามก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะ
ค่ะ
ด้านความปลอดภัยตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ ในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ในช่วงนี้น้องลูกน้ำจะเห็นว่าหน่วยงานราชการนะ
ค่ะ อืม
เขาให้ความสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลเลยใช่ไหมคะมีการนุ่งผ้าไทย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
สวมเสื้อสวยๆงามๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นนักนะ
อืม ค่ะ อืม เป็นบรรยากาศที่ทั้งครึกครื้นสนุกสนานแล้วก็สวยงามมากด้วย
เออ เออนะก็ต้องยอมรับว่าในยุคนี้โลกเปลี่ยนไป การแต่งกายเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะแต่ว่ารัฐบาลเองค่ะ
ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ
ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย มีการสวมใส่เสื้อผ้าไทยกันเกิดขึ้นกรุงเทพมหานครค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ
ถูกต้องอลังการมากๆค่ะ
อ่ะ นั่นล่ะที่อยากจะให้ชมภาพไปชมกันเลยค่ะ
นี่เลยโอ้โห
เป็นอย่างไรล่ะคะ
คือจัดเต็มทุกท่านเลยนะคะ คือ
เสื้อผ้าหน้าผมไม่ธรรมดานะคะ
<laughs> ค่ะ
ดูลีลาด้วย คือก็มีการผสมผสานเอาวัฒนธรรมในเรื่องของกลองยาวอะไรมาผนวกกัน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
กับเสื้อผ้าเก๋ๆที่คุณพี่เขาใส่กันอ่านี่
นะคะบางท่านนี่ อ c เซสซอรี่ข้างท่านปลัดค่ะ
ท่าน ใช่
คุณพี่คนนั้นพระองค์ใหญ่มากเลยนะคะ
ท่านปลัดสัญญาชีนิมิตนะคะ
โอ้
ท่านปลัดกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่ากรุงเทพมหานครมีการอนุรักษ์ในเรื่องของวัฒนธรรมการสวมใส่ผ้าไทยทุกวันศุกร์แล้วก็ดำเนินการมายาวนานแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ท่านนี้สวยงามมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ท่านปลัดเองก็เป็นประธานในการมอบรางวัลการประกวดแต่งกายด้วยผ้าไทยค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะจัดกันที่บริเวณหน้าห้องกองประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ปรากฏว่าได้รับความนิยม แล้วก็สื่อมวลชนมาทำกันอย่างเนืองแน่นไม่ว่าจะเป็นพี่ๆช่องสามช่องเจ็ดช่อง MetroTV ของเราด้วย
ค่ะ อืม นะคะ ค่ะ จัดเต็ม
จัดเต็มค่ะเป็นยังไงคะความสนใจก็ขยายเป็นวงกว้างมากขึ้นตอนนี้ค่ะ
นี่เลยนะคะ มากๆ
จัดกันที่บริเวณลานสนามหญ้า
โอ้โห คือ เอ เอฟ ยอมเลยนะคะ ป้ายไฟเราแน่นกว่านะคะ แล้วก็คืออย่างทุกครั้งที่เราได้นำภาพบรรยากาศที่ผู้สื่อข่าวไปเก็บมา
อ่ะ
จะเห็นว่ากองเชียร์แรงกว่าผู้ประกวด
อันนี้อันนี้อะไรคะชาละวัน
น่าจะเป็นชาละวันครั้งที่แล้วเรามีรักยมจำได้ไหมคะพี่ปราง
รักโยมรักโยม
คราวนี้ชาละวันมาเอง ท่านปลัดท่านก็ต้องใช้โอ้โหทุกวิถีทางเลยนะคะ เพราะว่าตัดสินยาก
คณะกรรมการทำงานหนักมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านปลัดบอกแบบนี้ คณะกรรมการทำงานกันอย่างหนักมากนะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ท่านก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่กรุงเทพมหานครบุคลากรของกรุงเทพมหานครค่ะให้ความร่วมมือตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
นะคะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตามนโยบายที่รัฐบาลเองพณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ อืม
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ประเพณีไทยเอาไว้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พวกผ้าซิ่นแบบนี้ใส่สบายด้วยนะคะ
สวยสวยมาก
ทำให้เราเดินแบบ คือบางทีเราใส่กระโปรงสั้นเราก็ต้องระมัดระมัดระวัง บางทีใส่กางเกงก็ต้องพยายามเดินให้สวยนะคะ
แต่ก็เป็นห่วงพี่ๆนิดนึงเป็นห่วงพี่ๆเวลาถ้าขึ้นรถเมล์
แต่ว่าอันนี้เราเดิน สบายๆ ค่ะ อ่า ก็อาจจะระวังนิดนึงนะคะ
<laughs> ต้องก้าวกันกว้างๆนิดนึงนะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ
น่ารักอะค่ะพอเห็นแล้วก็น่ารัก
สวยงาม ใช่ไหมคะ หม้อห้อมแบบนี้ก็นี่เลย
เป็นผ้าไทยนะคะ ทางภาคเหนือ
ใช่ค่ะ
ทางเมืองแพร่ เมืองเชียงใหม่นะ
ค่ะ น่ารักนะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ
ดูดูดู
เสริมสร้างความสามัคคีด้วย เชื่อว่าพี่ๆชาวกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ
ท่าทางลีลาไม่ธรรมดา อันนี้ผ้าสวยมากนะคะเป็นผ้านุ่งผ้ายก
หลายคนรอนะ สวยมากๆ แล้วก็การจับจีบอ่ะนะคะ
จับจีบ อืม
อลังการมาก แล้วลีลาโพสนี่แหละค่ะ
ลีลาไม่ธรรมดานะคะ จะต้องส่งแบบว่า
ค่ะ
แคทวอล์กเลยทีเดียว
ใช่ หลายคนเนี่ยคือลงทุนเต็มที่อยากได้ร่มไง <laughs> อยากจะได้รับนี่เลย
อยากได้ร่ม เพราะว่าใกล้จะหน้าฝนแล้ว
ค่ะ ใช่ แล้วร่มของกรุงเทพมหานครก็สีสันสดใสนะคะ เป็นเอกลักษณ์มาก
อ่ะ ท่านปลัดเองก็ใส่เสื้อผ้าไทยด้วยนะคะ
ๆใช่แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โห เชื่อว่าพี่ๆกรุงเทพมหานครหลายคนเนี่ยรอให้ถึงวันศุกร์
ค่ะ ใช่อะอย่างไรก็ตามกรุงเทพมหานครเองก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง ค่ะ
หรือว่าประชาชนร่วมกันค่ะ ใส่ผ้าไทยร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีดีๆไว้ค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ดูแล้วสวยงามนะคะ ที่สำคัญเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเราด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราพักหายใจหายคอนิดนึงนะคะเมื่อครู่นี้ยิ้มกันกว้างมากเลย
นิดนึง
พักกันสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรายังมีอีกกิจกรรมดีๆนะคะมากมายเลยของแต่ละสำนักงานเขต
ค่ะ
แล้วก็พี่ฮีโร่ที่เราคิดถึง
อ่ะนะคะอึ้งทึ่งเสียวจะเป็นอย่างไร
นะคะ ใช่ค่ะ สักครู่ค่ะ